เฮ้ยอะไรเนี่ยมีคนบอกให้ผมเอาเทนมาป่าด้วย สวัสดีครับผมคนป่านะครับวันนี้เราอยู่กับ lumburr เม็ดส้มด้วยนะแต่ว่าเราทั้งคู่เนี่ย main roam ทั้งคู่เลยเดี๋ยวผมป่าเองแล้วกันในเกมนี้และก็จากดาร์บี้นะครับน่าเล่น veres อยู่นะเพราะว่ามันชนะได้หลายตัวเลยนะครับว่าจะเป็นเอลซูอิลูเมียนะครับอันเลนด้วยนะ3ตัวนี่คือ veres ชนะหมดเลยนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูเกมนี้กันนะครับแต่ว่าผมไม่ค่อยได้เล่น veres ป่านะ rune ก็อาจจะมั่วๆนิดนึงนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูเกมนี้กันเริ่มเลยครับ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาผมขอแนะนำวิธีการเติมเกมที่ปลอดภัยที่สุดในตอนนี้เลยนะครับ เริ่มแรกกดที่หน้าโปรไฟล์ของเราแล้วกดตรงรูปเฟืองเล็กๆแล้วให้กดที่ Open ID จากนั้นให้กดคัดลอกเราก็จะได้ ID ที่ใช้เติมเกมนะครับจากนั้นก็ทักแชทเพจ 24buym พิมพ์คำว่า ROV นะครับจากนั้นก็วาง Open ID แล้วชำระเงินตามรายละเอียดได้เลยครับหลังจากชำระเงินแล้วเนี่ยรอแป๊บนึงครับคูปองก็จะเข้าสู่ ID ทันทีซึ่งเพจนี้เนี่ยบอกเลยว่าปลอดภัยและคุ้มมากเลยครับ หากใครกำลังมองหา ID ROV คุ้มๆพร้อมเล่น rune ครบ skin ลายสวยๆ แนะนำเพจนี้เลยนะครับแอดมินต้น TP7 เพจนี้เนี่ยมีผู้ติดตามมากถึง 170,000 คนเลยนะครับที่นี่ก็จะมีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม ROV ราคาถูกราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่30 บาทเท่านั้นเองนะครับ สามารถดูลิงก์เพจใต้คลิปได้เลยครับ ตอนนี้เนี่ยยิ่ง rank สูงเท่าไหร่นะครับยิ่ง แทบไม่ได้แตะ roam นะ <laughs> มีแต่คนย่าง roam ตลอดเลยนะครับ แต่ก็ในส่วนของมันทองแฝงนะครับก็ตามหน้าจอนี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของ rune ที่ใช้ในเกมนี้นะครับก็จะเป็น rune เจาะร้อยนะครับตามหน้าจอนี้เลยนะแต่ว่า veres เนี่ยถ้าหากเวป่านะครับผมแนะนำเป็น rune นี้แทนนะครับ
Full of blood.
ก็จะมีติดเอาไว้มา4เม็ดนะครับก็ใช้ rune Spirit แทนนะครับเพราะว่ามันต้องตีไว้หน่อยนะ ไม่งั้นนี่บอกเลยครับฟาร์มช้าจัดเลย <laughs> แล้วก็ถ้ามีติดคินิดๆหน่อยๆก็ยังดีนะก็เลยติดเอาไว้ขึ้นมานะครับ rune นี้บอกเลยดีมาก แต่ว่าพอมาใช้เป็น rune เจาะร้อยเนี่ยมันก็จะฟาร์มช้าๆหน่อยนะครับ แต่ว่า rune เจาะร้อยเนี่ยก็มีข้อดีนะคือมันจะตีคนแรงมากเลยนะครับแต่มีข้อเสียอย่างร้ายแรงคือถ้าหาก skill พลาดทีเนี่ยมีโอกาสตายสูงมากเลยนะครับเพราะว่ามันตีช้าไงเพราะงั้น skill ต้องมันมากเลยนะครับ เพราะงั้นเนี่ยถ้าหากใครเป็นมือใหม่นะครับเล่น rune ตีไวดีกว่านะเวลาเอาไปฟาร์มนะครับ โหจะนาคอสครับแต่ว่านาคอสดูระแวงนะเนี่ย แล้วก็ตรงนี้ผมคำนวณ damage พลาดครับคิดว่าจะเหลือเลือดนิดนึงนะครับกลายเป็นว่าผมฆ่า creep ไป2ตัวนะ ปกติตรงนี้เนี่ยเราต้องรอ mage ด้วยนะครับ
Life.
ตอนนี้ก็ผมฟาร์มไปก่อนนะครับแล้วก็ทางแพนด้าครับมีบวกกับอันเลนครับ โอ้โหเรียบร้อยครับโดน first blood เลย เดี๋ยววิ่งเติมนิดนึงครับ ขอลองโดดเช็คนิดนึงครับโอ้โหไม่มีคนครับแม่น่าเสียดาย อ่ะเดี๋ยวตรงนี้เราปล่อยคลิปให้แพนด้าแล้วกันนะครับ ไม่งั้นนี่เดี๋ยวแพนด้าโดนกดยาวนะ เอาเลยครับแพนด้า
Fighting makes me feel truly
แล้วก็11วิครับมังกรจะเกิดครับ เดี๋ยวขึ้นไปเติมนิดนึง ตรงนี้ระวังหน่อยนะครับเรายังไม่มีรองเท้าซีซีนะ เกมนี้เราเล่นสายดาบด้วยนะครับเน้นแบบเข้าเทียวแตกนะ เฮ้ยนาคอสเขาหลุดระแวงจริงนะ ในคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็น แรง30กว่าดาวนะครับแต่ว่าเป็น30กว่าดาวช่วงต้นซีซั่นเลยนะครับเรียกได้ว่าถ้าหากเทียบกับเวลาในปัจจุบันนี้เนี่ยก็จะอยู่ที่ราวๆสัก
Often have scarlet dreams
แรง 70-80 ดาวเลยนะครับ
full of blood.
โหมังกรนี่ตันดีเหลือเกิน โอ้โหเอลซูยิงอีก ไปแล้วครับ โอ้ อิลูเมียมาอีก ใจวาร์ปดีๆไหมเนี่ย เฮอนาคอนมาต่อครับ เฮ้ย เดี๋ยว อะไรครับเนี่ยเฮ้ย เอาจริงคือช่วงเวลานั้นเนี่ยคือแฮกระบาดมากเลยนะครับแบบมีคนใช้แฮกเยอะมากนะ เวลาเจอช็อตแบบนี้ก็จะระวังนิดนึงนะครับ
What a shame.
ตรงนี้เสียมังกรให้ทางนาคอสไปนะครับ โอ้ข้างบนครับพยายามปิดอะไรไปได้ครับตรงนี้ให้เพื่อนด่าไปก่อน <laughs> การฟาร์มไปเลยนี่ก็มีหลากหลายเลยนะครับอยากจะฟาร์มต่อบนต่อล่างได้หมดเลยนะ พอมาตีช้าๆก็จะฟาร์มช้านิดนึงครับ
I kill for a living.
แล้วก็เดี๋ยวตรงวับแดงเนี่ยเราไม่ต้องใช้ Frostbite นะครับเพราะว่าเราจะต้องเก็บ Frostbite ไปเอาทาง dark ด้วยนะ ตรงนี้ Illumination ติดแล้วนะครับ มาครับเดี๋ยวต่อทางดักซูเยอร์ครับ แพนด้านี่วิ่งมาเติมมานะ อ้าวเจอนาคอเลยครับโหอะไรมาต่ออีก เพนกอยครับตรงนี้ แล้วกลับเข้าใหม่ครับ ไหลกิมรัวๆครับแล้วก็เรียบร้อยครับ <laughs> อะไรนี่ต้นเกมสู้ไปเลยยากมากนะล็อกขาไม่ค่อยมีผลสักเท่าไหร่นะครับ
Fighting makes me feel truly
แล้วก็เดี๋ยวถ่ายคลิปล่างนิดนึงครับ เล่นป่านี่ต้องถ่ายคลิปเล่นบ่อยๆนะ แล้วก็เดี๋ยวกดดันเอาป้อมนิดนึงครับ อ้าวแล้วเจอนาคอยครับโดดเสียบเลยโอ้โหเรียบร้อยเลยครับชุดเดียวแตกเลย จอร้อยมันดีตรงนี้ครับ มันแรงดี แต่ว่าถ้า skill พลาดก็เรียบร้อยครับ แล้วก็ veres เนี่ยเป็นตัวที่ skill auto ค่อนข้างแม่นนะครับ โดยจะเป็นauto จาก skill ulti ของมันแล้วก็ skill 2นะครับค่อนข้างแม่นเลยนะ แต่ว่า skill 1เนี่ยเป็น skill ที่ auto ไม่แม่นมากๆเลย แต่ว่าถ้าเราสองเกี่ยวโดนเนี่ย skill 1มักจะแม่นตามไปด้วยนะครับ เพราะงั้นเนี่ยก็เลยเล่น combo ประมาณว่า 3 2 1 อะไรประมาณนี้นะครับ
Have scarlet dreams
ก็จะไม่ค่อยเหนื่อยในการเล็งเองนะ
blood.
แล้วก็ในส่วนของการฟาร์มนะครับ ผมว่า up 1เนี่ยฟาร์มไวสุดแล้วนะ แต่ว่าถ้าหากเล่นแบบ offlane อะไรพวกนี้เนี่ย up 2ดีกว่านะครับ ตอนนี้ก็ได้มูลาแล้วนะครับ เดี๋ยวเอาบอมกัน
Is a battle.
แล้วก็ lumburr มี ulti นะครับ เดี๋ยวเดินตามเขาเลยนะ โอ้ยกมาแบบนี้ครับเรียบร้อยครับ ตีปูนิดหนึ่งครับ โอ้กิลเดอร์นี่สั้นสามไหมนะ เดี๋ยวก็ไปฟาร์มมันต่อก่อนนะครับเลือดเราน้อยนะหาเลือดขึ้นก่อนนะครับ แล้วเลยล่างมีบวกครับเดี๋ยวให้เพื่อนเขาตีไปก่อนนะเลือดเราน้อยนะครับหาเลือดขึ้นก่อน นาคอนนี่นะ ยังออกได้ครับตรงนี้ โอ้นาคอนมาต่อครับ แต่ว่าไทซีรัวๆครับแล้วก็เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเล่นต่อเลยนะครับแพนด้าไปรับล่างแล้ว เอลโซครับ โอ้เอลโซเซฟิเกอร์ครับ ตอนนี้ฮายาตีมังกรอยู่นะครับ เดี๋ยวไปตีมังกรนี่นะ ต่อเลนบนครับ พอได้มังกรเนี่ยฟาร์มไว้มากเลยนะ เดี๋ยวต่อทางบูนะครับ
Fighting makes me feel truly complete. Oh.
เดี๋ยวอีกนี้จะได้โอมิอาร์มแล้วนะครับ แต่ว่าจริงโอมิอาร์มเนี่ยไม่ต้องออกก็ได้นะ จะขึ้นดาบแดงเลยก็ได้นะครับ ได้เหมือนกัน แต่ว่าในเกมนี้เนี่ย ถ้าหากผมไม่ออกโอมิอาร์มจะมีปัญหาตอนที่อันเลนล็อกนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยต้องขึ้นนะ เดี๋ยว test damage กันนิดนึงนะครับ ขอเสียบนิดนึงครับ โอ้เอลสูครับ เรียบร้อยเลย โอ้โหโคตรแรง โอ้เอลสูแตกเลยนะ มาครับ ตอนนี้ได้โอมิอาร์มแล้วครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นดาบฟาร์มเต็มนะ จะได้เสริมเจาะเกาะขึ้นมาด้วยนะครับ เดี๋ยวช่วยโรมเช็คซ้ายนิดนึงครับ ตอนนี้ทีมเขาอยู่ตรงกลาง2คนนะ เอาป้อมเลยครับแพนด้าขึ้นบนเลย
Those with brains.
อ้าวแล้วเจออิลูเมียตรงนี้ครับโอ้โห เรียบร้อยเลย แล้วแพนด้าครับโอ้โหตัวไหลครับไปอยู่ในป้อมเขาครับเรียบร้อย เดี๋ยวเอาป้อมนิดนึงครับ โหอันแรงครับโดนใส่เราอีกแล้ว ยังรอดมาได้ครับนี่ถ้าหลบไม่ได้นี่คือแตกเลยเนี่ย ป้อมยิงด้วยนะครับ แพนด้านี่รายงานเราทุกสถานการณ์เลยนะครับดีมากเลยนะ คนดูนี่ก็น่าจะพยายามดูแชทของแพนด้านะครับ พิมพ์ตลอดเลย
Life is a
เอลโซแข่งแล้วด้วยนะเฮ้ยไปทำอะไรเขาเนี่ย นะครับเดี๋ยวก็ไปฟาร์มมันต่อครับ บางทีถ้าเกมนำมากๆเนี่ยคนชอบลืมที่จะกลับไปฟาร์มนะครับ เพราะงั้นเนี่ยถ้าหาก ฟาร์มได้ก็ฟาร์มนะครับฟาร์มไปเรื่อยๆครับเล่นเหมือนปกติ
Oh.
เดี๋ยวขึ้นดับแดงต่อเลยนะครับเดี๋ยวทำเลนด้วย
Our Dragon Lane Tower is under attack.
ต่ออีก wave นะครับแล้วก็ตอนนี้เอลสูกับอันเลนมีของนะ
I often have scarlet dreams that are full of blood.
เอลสูนี่ใกล้จะได้ดาบแดงแล้วนะครับ ส่วนของอันเลนนี่ก็มีกรงเล็บแล้วก็ดาบคีแล้วนะ ไม่เห็นเอลสูนะครับไปไหนเราก็ไม่รู้ แพนด้านี่เกือบโดนแล้วนะข้างบนสี่เลยนะครับ ไปครับได้ทำมังกรไปครับอ้าวแล้วเอลสูอยู่ตรงนี้ครับ หายานี้เอาดาอยู่นะครับนี่เขาจะรีบจบเลยนะ
Our Dragon Lane Tower is under attack. Punish is not
ตอนนี้มีฟอร์ดบายนะครับบอกเพื่อนนะอย่าเพิ่งรีบตีนะครับ โอ้ยนาคอยครับโอ้โหฝืนมาเอาดาครับแล้วเอาได้ด้วยโอ้โหเอาเรื่องเกิน แต่ว่าตรงนี้เกมไหลแล้วนะครับ
Oh.
หายาไล่โอสูต่อครับโอ้โหเรียบร้อยครับ double kill ของทางฮายาเตะครับ แล้วก็ตรงนี้เขาตายไป4นะ แล้วก็ creep เขาจะไม่ถูกดันเข้ามาครับเดี๋ยวดัน creep นิดนึง19วิครับมีเวลาอยู่ ไปครับเจอมาป้อมกลางกัน เสร็จวีครับนาเขาจะเกิดครับพร้อมอิลูเมียครับ
Dreams that are full of blood.
โอ้แพนด้าครับไปคัดทางอะไรครับ เดี๋ยววิ่งเข้าไปเติมนะครับตรงนี้ และนี่ป้อมนี่ขยันตีผมมากเลยนะครับ โอ้โหกิลเดอร์ครับ stun สวยเกินโอ้โหเรียบร้อย ป้อมนี่ยิงผมเลยนะ แล้วก็ตะกี้แพนด้าบอกว่าโอเค damage ไม่ไหวกับอันเลน คือสรุปตะกี้เนี่ยไม่ได้เข้าไปคัดอันเลนใช่ไหมคือกะฆ่าอันเลนเลยใช่ไหมโอ้ เอาเรื่องเกิน ไปครับกันเลยครับลุยกันต่อครับ ตอนนี้ฮายานี่ไรอิเมียยับเลยนะแต่ว่าโดนลุม 2-1 ครับ ตรงกลางคลิปเข้าครับ เดี๋ยวผมเอามาฟ้านิดนึง แล้วเห็นกิลเดอร์อยู่ตรงกลางนะครับ อะไรอยู่เลนล่างนะ โห lumburr นี่เดินจ้าอย่างเดียวเลยนะครับ เดินตามหน่อยเดินตามหน่อย โอ้วิแมนตีครับแต่ว่าเอลสูหลบได้ครับโหผมกันเอากิลเดอร์แทนแล้วกันโอ้โหเรียบร้อยเลยครับ เดี๋ยว7 วิครับเมนตีครับ เดี๋ยวไปดันนิดนึง ตอนนี้ ulti พร้อมแล้วนะครับ แล้วโฟกัสที่ mage เขานะครับ และโดดเข้าไปครับ เอาเราไปเกี่ยวทางอาเลนโอ้โหเรียบร้อยเลย โอ้ ทำไมมันไม่ auto ไปโดนอิลูเมียเนี่ยแปลว่าถ้าจะเล่น ulti ของ veres นะครับ มันต้องโดดใส่ตอนที่เขาอยู่คนเดียวอ่ะ อันนี้พอเขายืนเกาะกันปุ๊บบางทีเป้ามันมั่ว ไว้ใจไม่ได้เลยเนี่ย เวลากด auto เนี่ย แล้วก็ตอนนี้มีการคุยกันเรื่องตัดเลือดนะครับ แต่จริงตัดเลือดตอนนี้ก็ควรจะรีบออกได้แล้วนะ เพราะว่าอะไรเริ่มเกิดแล้วนะครับ แล้วก็เอลโซเดี๋ยวก็น่าจะขึ้นธนูดูดเลือดใหญ่แล้วนะครับ lumburr แชนตีครับ แล้วก็ทำมันได้ครับบอกว่าให้ mage เป็นคนออกตัดเลือดนะครับ ตอนนี้ก็แอบเก่งๆกันหน่อยนะครับ <laughs> แต่จริงเกมนี้ออกไม่ออกก็ได้ครับ ไม่เป็นไร แต่ว่าถ้าเอลโซออกดูดเลือดใหญ่นะอันนี้ถ้าหากมีตัดเลือดก็ดีนะ แล้วก็เขามาซุ่มๆอยู่แถวฟ้านะครับ ตอนนี้เรามีดาบแดงแล้วนะ โอ้ตรงนี้มีนัวครับ โอ้โห แรงเหลือเกิน โหดู damage ผม อย่างแรง นี่เขาไปป่าแป๊บเดียวเองนะครับ พอมีดาบแดงนี่โลกเปลี่ยนเลยนะ แรงจัดเลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ทีมเขาเหลือ2คนนะให้จะเตะไปเรื่อยๆนะครับ 2-2 น่าจะไหวอยู่นะ แล้วก็แพนด้าบอกว่าเอลสูมี flicker เลยนะ เดี๋ยวผมเล่นเลยนะครับ มา 2-2 นี่แหละ เดี๋ยวหาเอลสูก่อน เอลสูอยู่ตรงขวาครับ เดี๋ยวรอให้ตายใจนิดนึงครับ แล้วโดนมานี้ครับ เรียบร้อยครับ โอ้โหโคตรแรงเลย โอ้แรงเกิน ไปครับจบเกมครับอย่างนี้ <laughs> veres นี่ถ้ามันได้เปิดก่อนนี่มันน่ากลัวมากนะ เปิดใครทีนี่คือแบบว่าเกือบตายเลยนะครับ โอ้เอาจริงผมมองว่า veres เป็นป่าที่เล่นง่ายมากนะ ขอแค่โดดหาจังหวะโดดเสียบแล้วก็ออกแค่นั้นเองนะครับ แต่ว่าถ้าชุลมุนเนี่ยก็ต้องพยายามที่กด skill 2แล้วก็ตีแล้วก็1ตีประมาณนั้นนะครับ ก็ต้องมีการตีธรรมดาแทรกไปด้วยนะอันนี้สำคัญเลยนะครับ ถ้าเรากดแต่ skill เดียวไม่ตีแทรกเนี่ย อันนี้เราจะเล่น veres ลำบากมากนะ ต้องมีการตีธรรมดาแทรกด้วยนะครับ เอ็มนี้ก็ LP เป็นของเราครับ เล่นดีทุกคนเลยนะทีมเรานะครับนาคอสทีมเขาเหมือนเล่นเก่งๆนิดนึง เล่นแปลกๆหน่อยนะครับ แล้วก็เลน่านี่ก็เป็นเลน่าเม็ดส้มด้วยนะครับตอนนี้เขาเป็นเม็ดส้มแล้วนะอิซาเบลล่านะครับ ช่วงนี้ก็อาจจะเอาคลิปดองมาเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าช่วงนี้อยู่ในช่วง พักการอัดคลิปนิดนึงนะครับ เดี๋ยวรอเต็มลุยซีซั่นใหม่แล้วตอนนี้ก็จะเอาคลิปดองที่ยังไม่ได้พากเอามาปล่อยเรื่อยๆนะครับก็อาจจะงดซีรีส์ไต่กอไปก่อนนะก็เดี๋ยวเราจะมาไต่กอกันใหม่นะครับในซีซั่นหน้านะครับ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจนจบนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เป็นใจให้กันหน่อยแล้วกันนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ
Wow.